สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสนุกกับสีกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
Red สีแดง White สีขาว Purple สีม่วง Brown สีน้ำตาล Blue สีฟ้า Orange สีส้ม Pink สีชมพู Yellow สีเหลือง Green สีเขียว Black สีดำ สีที่ได้จากพืช เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ ขมิ้นชัน ดอกอัญชัน ใบเตย กระเจี๊ยบ สีแรกนะคะ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันนะคะ ให้สีเหลืองค่ะ ต่อไป ดอกอัญชัน ดอกอัญชันให้สีม่วง ใบเตย ใบเตยมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียว ใบเตยให้สีเขียว ต่อไปนะคะ กระเจี๊ยบ เด็กๆเคยเห็นดอกกระเจี๊ยบกันหรือเปล่าคะ ดอกกระเจี๊ยบที่เขาเอามาต้ม แล้วก็ทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบเคยชิมกันหรือเปล่า ดอกกระเจี๊ยบหรือว่ากระเจี๊ยบให้สีแดงค่ะ ต่อไปเรามาดูสีที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีสีอะไรกันบ้าง สีที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ สีเทียน สีผสมอาหาร สีทาบ้าน และสีไม้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีศิลปะพิมพ์ภาพแสนสนุก มาให้เด็กๆลองทำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแหม่มมีคลิปดีๆมาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูแหม่มจะสอนเด็กๆทำการพิมพ์ภาพนะคะ จากวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำพิมพ์ภาพนะคะ คือการผสมสี ครูแหม่มจะผสมสีเหลืองกับสีแดงเข้าด้วยกันนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ เวลาผสมสีเด็กๆใช้น้ำนิดเดียวแล้วก็คนนะคะ ล้างพู่กันบ่อยๆ แล้วก็เช็ดผ้าคีริ้วนะคะ สีต่อไปจะใช้สีขาวและสีแดงนะคะ คนผสมกันให้เข้ากัน จะกลายเป็นสีชมพูนะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆต้องล้างพู่กันทุกครั้งนะคะ เปลี่ยนสี ต่อไปครูแหม่มใช้สีน้ำเงินและสีเหลืองนะคะ คนเข้าด้วยกัน สีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันกลายเป็นสีเขียวนะคะ สังเกตครูแหม่มจะทำเขียวอ่อน จะใช้สีเหลืองเยอะกว่าสีน้ำเงินนิดหน่อยนะคะ ต่อมาคือการพิมพ์ภาพ เตรียมแม่พิมพ์ให้พร้อม แล้วทาสีลงบนแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์ของครูแหม่มคือขวดน้ำนะคะ หรือขวดเป๊ปซี่นั่นเองนะคะ ก้นของมันจะแหลมๆ เราสามารถเอามาพิมพ์ได้นะคะ เรากดลงไปในถ้วยของเราเลยก็ได้นะคะ กดลงไปเห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นแฉกของมัน จะคล้ายกับรูปดอกไม้เลยนะคะ อันนี้ครูแหม่มใช้สีแดงก่อนในการพิมพ์ครั้งแรก เห็นไหมคะ กดลงไปนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ สีที่สองครูแหม่มใช้สีชมพูนะคะ กดลงไปแล้วก็ยกขึ้นเหมือนเดิมนะคะ กดลงไปแล้วก็ยกขึ้นนะคะ เด็กๆสังเกตครูแหม่มจะไม่ค่อยขยับพิมพ์นะคะ กดแล้วยกอย่างเดียวนะคะ เห็นไหมคะ กดแล้วยก ยกขึ้นมาตรงๆนะคะ ต่อมาครูแหม่มจะพิมพ์ใบไม้นะคะ ใบไม้มีสองด้าน เด็กๆสังเกตครูแหม่มนะคะ ครูแหม่มจะใช้ด้านหลังของใบไม้นะคะ ซึ่งมันจะมีเส้นชัดเจนกว่าด้านหน้านะคะ แล้วยกขึ้นเห็นไหมคะ เส้นด้านหลังมันก็จะติดกับกระดาษของเรา ครูแหม่มใช้กระดาษสีขาวนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่ามือของเราจะได้ไม่เปื้อน แล้วก็จะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ เห็นไหมคะ ทุกครั้งครูแหม่มล้างพู่กัน แล้วเช็ดผ้าคีริ้วทุกครั้งนะคะ เพื่อความสะอาดของพู่กัน สีจะได้ไม่ปนกันนะคะ เห็นไหมคะ กดลงไป เห็นไหมคะ สามารถกดได้ถึง2ครั้งด้วยกันนะคะ เพราะว่า สีจะติดใบไม้อยู่แล้วนะคะ ครั้งที่2ก็ จะยังใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าสีเริ่มจางเด็กๆก็ทาสีที่ใบไม้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ครูแหม่มกดแล้วยกขึ้นอย่างเดียวนะคะ ยกขึ้นตรงๆนะคะ อันนี้ดอกไม้ของเราก็จะมีใบแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็จะไปอยู่ที่การตกแต่งนะคะ นี่คือการตกแต่ง เห็นไหมคะ เด็กๆสามารถใช้สีไม้ที่เด็กๆมีอยู่ตกแต่งเพิ่มเติมได้ ครูแหม่มใช้สีไม้ตกแต่งทำเป็น แกนของ ดอกไม้เห็นไหมคะ ทำเป็นเกสรดอกไม้ เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นสีชมพู สีแดง สีส้มนะคะ อันนี้ครูแหม่มเลือกใช้สีชมพูนะคะ ส่วนตรงก้าน ของดอกไม้ครูแหม่มก็เลือกใช้สีน้ำตาลนะคะ เราจะใช้หลายๆสีก็ได้นะคะ เกสรดอกไม้ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อีกดอกหนึ่งครูแหม่มเลือกใช้สีเหลือง ดอกไม้ของเราก็จะมีสีสันที่สดใสนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ เราไม่ได้ใช้สีเดียวก็ได้นะคะ ใช้หลายๆสีก็ได้ สีเหลือง สีชมพู ล้อมรอบทำเป็นเกสรหลากสีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราทำก้าน เห็นไหมคะ ครูแหม่มใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ระบายเป็นก้านของดอกไม้ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ การพิมพ์ภาพลักษณะนี้นะคะ เป็นการพิมพ์ภาพด้วยแม่พิมพ์2แบบ คือ 1 แม่พิมพ์แบบวัสดุสังเคราะห์นะคะ คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ และ 2 วัสดุธรรมชาติ วัสดุธรรมชาติก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้ครูแหม่มใช้ใบไม้นะคะ เป็นวัสดุธรรมชาติในการพิมพ์เห็นไหมคะ และนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการพิมพ์ภาพของเราก็คือตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ โดยใช้สีไม้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ เด็กๆเห็นด้านบนไหมคะ ครูแหม่มทำผีเสื้อ2ตัว แต่ผีเสื้อของครูแหม่มใช้นิ้วมือนะคะ วัสดุธรรมชาติที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ นิ้วมือของตัวเองนะคะ นั่นก็คือวัสดุธรรมชาติเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามของภาพของเรานะคะ เห็นไหมวาดเพิ่มเติมไป เสร็จสมบูรณ์เห็นไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ คลิปของครูแหม่มเด็กๆทำตามกันได้หรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้เด็กๆส่งผลงานมาให้ครูแหม่มดูบ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสีต่างๆไปแล้ว แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย